กันเลยนะครับ หลักการคูณไขว้นี่โคตรง่ายเลยจริงๆนะฮะ คือคิดง่ายๆว่าอยู่ล่างฮะ อยู่ล่างให้เอาขึ้นบน คิดง่ายๆแค่นี้แหละ นะฮะ อยู่ล่างเอาขึ้นบนไปคูณ นะครับเนี่ยห้าไปคูณฝั่งนี้ วงเล็บนี้ไปคูณฝั่งนี้ เนี่ยแค่นั้นเองเขาเรียกคูณไขว้ นะฮะ ไม่ใช่บอกพอคุณตูนบอกขึ้นบน โอ้โห แม่งซื่อมากเลย ใช่ไหม ซื่อมากๆเลยถ้าเจออย่างนี้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ เออ อยู่ล่างเอาขึ้นบนนี้ กลายเป็นสี่นะฮะ คูณด้วย x บวกสองใช่ไหมครับ เท่ากับห้านะฮะ คูณด้วย x บวกหนึ่งอย่างนี้ อ่า นะฮะ แต่พอมันอยู่ในรูปนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ให้เราแจกแจงเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ฮะ กลายเป็นอะไรนะฮะ มีเลขอยู่หน้าวงเล็บบอกแล้วให้เอาเข้าไปคูณข้างในวงเล็บจริงไหมฮะ ก็กลายเป็นสี่คูณ x ได้แล้วตอบก่อนเป็น สี่ x ตรงกลางนี่เป็นบวกนะครับ สี่คูณสองก็เป็นอะไรนะครับ เป็นแปดเนาะห้าคูณ x ก็ได้ ห้า x ห้าคูณหนึ่งก็เป็นห้าอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็คือการย้ายข้างนะฮะ ย้ายอะไรเอ่ย สี่เนี่ยเขาบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบ ห้าเขาบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบเหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะได้เป็นสามเนาะเท่ากับ x เนาะจริงไหมครับเพราะฉะนั้นก็จบนะฮะ x ก็ได้เป็น three โอเค easy yes นะครับเนี่ยชิวๆไปเจออย่างนี้เนาะใช่ไหมฮะไม่มีอะไรนะบอกเลยไม่มีอะไร นะครับ โอเค here we go เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ถัดไปนะฮะสามส่วนห้าเท่ากับ สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกสี่แบบนี้ โอเคนะครับอ่ะทำยังไงดีฮะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือตัวเลขมันเปลี่ยนแค่นั้นเองนะฮะไป คูณไฟกันเลย นะ ใครอยากไฟเนี่ยมาเจอกันได้นะ นะฮะร่างกายอยากปะทะ อ่ะมาดูเลยนะฮะอันนี้ คือคือไอ้คำว่าไฟเนี่ย นะฮะมันเป็นคำที่แบบโด่งดังมาในในโลกโซเชียลใช่ไหม รู้ไหมหมายถึงอะไรคำว่าไฟเนี่ยหมายถึงแบบ แบบยังไงอะ อะไรแบบต่อยกันเปล่าอะไรเงี้ยนะคำว่าไฟนะฮะจริงๆมันมาจากคำว่า fight ใช่ไหมฮะแล้วมันแบบเหมือนเหมือนมีไอเสียบเสียโป้หรือใครสักคนนะฮะที่แบบพูดพูดไม่ชัด แล้วพูดเป็นคำว่าไฟแล้วมันก็อยู่ๆก็ดังเฉยเลยฮะเราก็ยังงงอยู่เลยทุกวันนี้ นะฮะอ่ะมาดูกันต่อ แจกแจงนะครับ ได้อะไรเติมไปเองเลยนะสิบวินะฮะหรือไม่ก็มาเติมพร้อมๆกันเลยสามคูณ x ได้อะไรครับทุกคน สาม x เครื่องหมายบวกก็ใส่บวกขั้นเอาไว้ก่อนสามคูณสี่ได้อะไรครับทุกคนสิบสอง นะฮะห้าคูณสองก็เป็น สิบ x ห้าคูณหนึ่งก็เป็นห้าอย่างนี้นะครับ คือคือจะบอกว่าถ้าโจทย์ของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นแบบ เป็นเครื่องหมายบวกหมดอย่างเงี้ยอันนี้ก็ชิวๆใช่ไหมก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ถ้าสมมตินะฮะมันมีลบอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้อยี่สิบแปดเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยต้องระวังแล้วนะครับโอเคถึงเวลาย้ายข้างเนอะไอ้ลูกกระจอกนะฮะไปหาลูกพี่นะฮะแต่คนดีก็หนีมา โอเค นะครับจะเหลืออะไรล่ะเหลือเจ็ดนะฮะเท่ากับ เจ็ด x เพราะฉะนั้น x ก็คือหนึ่งโอเคก็ตอบหนึ่งเลยนะครับแบบนี้ เต็มสิเจออย่างนี้เข้าไปก็ต้องเต็มสิอ่านะครับชิลเลยใช่ไหม อ่าจดก่อนจดก่อนนะฮะ ไปลุยกันต่อเลยนะครับทุกคนนะฮะลุยกันต่อมาดูข้อนี้ดีกว่า นะฮะ นี่ครับ ข้อที่ยี่สิบห้านะฮะนี่ครับคูณไขว้เหมือนกันโอ้ยคูณจนเบื่อแล้วมั้ง นะมันต้องทำเป็นแล้วแหละทำเป็นทำถึงขั้นนี้ก็คือเหมือนย้ายข้างการคูณธรรมดาฮะเนี่ย ตัวแปรมันอยู่ข้างล่างก็คือเราย้ายไปข้างบนไงจริงไหมครับ ใช่ป่ะ ตัวเลขมันอยู่ด้านล่างจะได้คือคืออย่างนี้ถามว่าสิบห้าจริงๆถ้าไม่อยากย้ายได้ไหมไม่ต้องย้ายก็ได้ นะครับแต่ถ้าไม่ย้ายเนี่ยเราก็ต้องระวังอะระวังยังไงอะนะฮะเพราะว่าคือคือถ้าไม่ย้ายเนี่ยมันจะเป็นเศษส่วน แล้วการแจกแจงเศษส่วนมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ มันไม่ได้สนุกนะเลขมันมันเสียเวลาคิดนะเศษส่วนนะงั้นดีที่สุดก็คือถ้าเลี่ยงเศษส่วนได้เราก็เลี่ยงไป แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เผชิญหน้ามันเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเข้าใจไหมฮะสิบห้านะฮะเข้าไปคูณ x ลบหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับและเราก็จอจอ แจกแจงเข้าไปนะครับเป็น สิบสี่ x ลบเจ็ด นะครับถัดไปนะฮะก็เป็น สิบห้า x ลบสิบห้า อย่างนี้ โอเคไหมสุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะย้ายข้างไปลบให้มันดีๆเนาะ นี่ครับสิบสี่เนี่ยย้ายไปทำอะไรเออสิบสี่ลบอยู่ปะ เครื่องหมายสิบสี่คือบวกหรือลบตอบให้ได้ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะเป็นบวกหรือเป็นลบครับเป็นบวกนะฮะเพราะฉะนั้นย้ายไปนะฮะต้องย้ายไปเป็นลบนะครับส่วนสิบห้าลบอยู่ย้ายไปเป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น x เนี่ยนะครับเท่ากับอะไรเนาะ x เนี่ยเท่ากับเอ่อสิบห้า ลบเจ็ดนะฮะเท่ากับแปดอย่างนี้ โอเคไหมอย่างชิลเลยว่ะเพื่อนเอ๋ยนะฮะ easy easy problem โอเค it's very easy นะ ไปลุยกันต่อว่ะเพื่อนนะฮะ